พูดเรื่องที่ประชาชนอยากฟัง อย่าพูดเรื่องที่เราอยากพูด และประชาชนไม่ได้อยากฟัง ประชาชนอยากรู้ว่านโยบายที่พูดถึงเนี่ยมันจะทำได้ยังไง และนโยบายที่จะทำเนี่ยมันจะเกิดผลดีกับเขาอย่างไง คลิปนี้น่าจะเหมาะกับนักการเมืองที่สุดนะครับ คือเทคนิคการปราศัยที่ได้คะแนน การปราศัยที่ดีนะฮะก็จะต้องเริ่มที่คนที่ปราศัยเนี่ยจะต้องผ่านการฝึกเบื้องต้นมาแล้ว ต้องมีทักษะในการพูดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำเสียงภาษากาย การกวาดสายตาที่เหลือมาเป็นเรื่องรายละเอียดแล้วครับ อันดับแรกนะฮะที่ผมใช้ก็คือทำยังไงจะให้รู้สึกว่าผู้ฟังเนี่ยเป็นพวกเดียวกับเรา ถ้าเราไปปราศัยกับชาวไร่ชาวนา แล้วเราเป็นลูกชาวนาบอกเลยว่าเราเป็นลูกชาวนา ถ้าเราปราศัยกับคนจน แต่เราไม่ได้เป็นชาวนานะฮะเขาเป็นชาวนาเราบอกเป็นลูกคนจน อย่างนี้ก็ได้นะครับสองนะครับเวลาแนะนำตัวเนี่ยแนะนำตัวให้มันเป็นเชิงบวก เรามาเล่นการเมืองเพราะเรามีแรงจูงใจ อยากจะเห็นการเมืองมันดีขึ้น อยากให้จังหวัดมันเจริญ อยากให้เทศบาลอบตที่เราอยู่มันพัฒนาสามนะฮะอันนี้สำคัญมากนะครับหลายคนไม่เข้าใจ พูดเรื่องที่ประชาชนอยากฟัง อย่าพูดเรื่องที่เราอยากพูด และประชาชนไม่ได้อยากฟัง ผมปราศัยร่วมกับนักการเมืองใหญ่ๆมาเยอะแล้วครับ พูดว่าพ่อเขาเป็นอะไรแม่เขาเป็นอะไรตระกูลเขาเป็นยังไงมาโอ้อวดนะแต่ประชาชนไม่อยากรู้ ประชาชนอยากรู้ว่านโยบายที่พูดถึงเนี่ยมันจะทำได้ยังไง และนโยบายที่จะทำเนี่ยมันจะเกิดผลดีกับเขาอย่างไง และที่สำคัญที่สุดนะฮะข้อสุดท้ายนะครับ ถ้าใครสามารถปราศัยได้สนุกด้วยนะฮะคนจะชอบและการพูดให้สนุกมีอารมณ์ขันจะโน้มน้าวผู้ฟังให้ชอบเราแล้วเลือกเราได้ดีกว่า เพราะฉะนั้นนะครับถ้าใครรู้วิธีก็ไปฝึกฝนนะครับจะทำให้การพูดการปราศัยของท่านได้คะแนน และมีโอกาสชนะการเลือกตั้งได้มากยิ่งขึ้นครับ